เดี๋ยวเราจะไปเก็บเอาชิโซะกันนะคะ นี่ถึงแล้ว เอาชิโซะเอาชิโซะเต็มเลย สีเขียวๆทั้งหมดตรงนี้คือเอาชิโซะนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันวันนี้ทำเทมากิซูชิอีกแล้วค่ะโยชิ
สวยสวยทำเทมากิซูชิ เอาใบอ่อนๆ สวยๆ ทั้งนั้น
มาม่าจะเอาเมียวงะด้วยนะคะ เมียวงะ ขุดเมียวงะด้วยเอาไปกิน นี่ค่ะทุกคนเมียวงะ ดอกขิงญี่ปุ่นนะคะ ได้แล้ว สี่ดอกก็พอ นี่ กับใบ ชิโซะ นี่ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปกินกับ เทมากิซูชิกัน มาม่าขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ ยุงเยอะมาก
はい、みんな。
ママ、お誕生日おめでとう。
ありがとう。
เอาชิโซะกับเมียวงะที่ไปเก็บมาเมื่อกี้ แล้วก็ โนริ
醤油、これは何？
ข้าวซูชิ
刺身醤油、九州。
แล้วก็มีซาชิมิ
なんか最近も九州醤油あんまり甘すぎちゃって。
ป๊าป๊าซื้อมาปลามากุโร่
慣れちゃって関東に。
หอยปลาหมึกแล้วก็อันนี้ปลาคาสึโอะ กับโฮตาเตะหอยเชลล์ ของโนโนจังคานิกามะ เมียวงะ แตงกวาแล้วก็ใบเอาชิโซะ ของมาม่ามีน้ำพริก
あ、美味しそう。
ไข่ปลาเมนไตโกะแล้วก็นัตโตะ食べましょう
いただきます。いただきます。
おいしそう
すごい。本当に。あのนั่งกินดีๆตั้งใจกิน อร่อย
だけどすごい好きね。
すごい。でも美味しいの。じゃあ分かった、今度ซื้อ
นี่ทุกคน วาซาบิหรือจะสู้แจ่วบอง
お
ซูชิแบบไทยๆใส่แจ่วบอง
のっちゃんドア閉めて。頼むよ。わ、バオバオな、のっちゃん。
นี่นะคะของขวัญวันเกิดป๊าป๊าซื้อมาให้ จัดจ้าจ้า
これは何？
นี่ทุเรียน
ドリアンのケーキなの？
ทุเรียน
ドリアン？
本当のทุเรียน
ああ、そっか。
ちょっと待って。よいしょ。プチ。プチ。
いい匂い。
すごい匂い。
匂い。
ちょっと待ってね。はい。Happy birthday mama. Happy birthday mama. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you.
เย้
パチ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 
お誕生日おめでとう。はい、ナナちゃん。
で
เย้
なんかガスみたいな匂いだよね。
ทุเรียน
プロパンガスみたいな匂い。
เดี๋ยวมาลองชิมกัน ทุกคนมันเม็ดเล็กๆเองนะ2 เม็ด 2,000 เยนป๊าป๊าซื้อมาป๊าด ขอบคุณนะเอาละ โอ้ทุเรียนท่านี้ค่ะท่านี้
取る取る
นี่นะคะทุกคนของขวัญวันเกิดทุเรียนทุเรียน
取らないで。
มาม่าเล็มไปครึ่งหนึ่งละ มี3เม็ดค่ะ คุณย่าครึ่งหนึ่งป๊าป๊าครึ่งหนึ่งมาม่ากิน2เม็ด อร่อยจนดูดนิ้ว แต่ที่จริง อันนี้เป็นครั้งที่2ของปี ซื้อมากินกันแล้วครั้งหนึ่ง มาม่าสั่งเป็นลูกมาตอนนั้น 5,000 เยน ให้โอเค อันนี้ป้าปาไปซื้อที่ซูเปอร์มา ตอนนี้มันมีงานไทยแฟร์นะคะ 3 เม็ด 277 กรัม รวมภาษีแล้ว 2,800 ไม่ใช่ 2,087 เยนนะคะ ก็ประมาณ 600 บาท 277 กรัมนะคะ 600 บาท ขอบคุณนะป้าป้า อร่อยมาก ไม่มีใครแย่งมาม่ากินเลย โนโน่จังกินทุเรียนไหมลูก
食べない。
<laughs> อร่อยดูดนิ้วจริงๆนะทุกคน อร่อยดูดนิ้วดูดเม็ดเกลี้ยง อร่อยมาก อาริกาโตโกจิโซซามะเดชิตะ <laughs> ปาปาโดโม
อืม
โนโน
อืม
โนโนหัวเราะอะไรแม่